จุดพลุเปิดงานแล้วครับพี่น้องครับ
การโลกก็จางไม่ได้หรอก
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาอ่าเที่ยวงานนะครับ วัดบางปลานะครับ พี่น้องครับงานฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ ของหลวงปู่อ่าพระครูนะครับ อ่าอยู่วัดบางปลา นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมงานทางในกันนะครับนะก็จะมีอ่าร้านค้าร้านขาย มี จอหนัง มีอ่ารถแห่นะครับมา อ่าฉลอง เสพงานอยู่ในงานนี้นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมทางในกันครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มา
ตกน้ำให้แก่หลวงพ่อ
งานนะครับ อ่าฉลองอายุนะครับครบแปดสิบปีพระครู
นะ เออไปส่งก็แจกให้เออแจกเหรียญให้
วุฒิ สาครธรรม นะครับ
อายุวัฒนะมงคลนะครับ
พี่น้องครับ นะผมก็ขึ้นไปไหว้
วันนี้เป็นวันมงคล
ไปกราบเพิ่นไปสรงน้ำเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
แจกของมงคลวัตถุมงคล
อ่าอยู่วัดบางปลาครับพี่น้องครับ
เออ
นะ
นะ
คนก็
สุดยอดนะครับ
กำลังเลิกงานก็กำลัง
ได้ไปก็มีเรื่องแล้วแหวนด้วยเลยนะ
หลั่งไหลกันเข้ามาครับผม อ่าผมสิพาไปชมงานอยู่ทางหน้านะครับ
เออกันพยานอันตรายทั้งหลาย
พี่น้องครับ
กันภูตผีปีศาจกันคนใส กันโลกก็จางไม่ได้หรอกนะครับ
อ่าหลวงปู่เพิ่นสิไปพักผ่อนแล้วนะครับ พี่น้องครับ นะเดี๋ยวงานก็สิเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับอ่าทางในก็จะเป็นงานนะครับ เป็น อ่าร้านค้าร้านขายนะครับ พี่น้องครับ นะ อันนี้เป็นศาลานะครับศาลาการประเรียนนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็มาไหว้เพิ่นนะครับ พี่น้องครับได้เหรียญ นะ มาสรงน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็แจกเหรียญนะครับ พี่น้องครับนะ คนก็ เริ่มหลั่งเข้ามานะครับ นะเพราะว่าคนก็เพิ่งเลิกงานนะครับ พี่น้องครับ
อ้าว
นะ
เอาละหมดก็หมดเลยนี่ผมบอกแล้วช้าไปได้เลย
ครับผมสิพาพี่น้อง เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
อ่า
อ้าวพลุ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมผมพาพี่น้องขึ้นมา
พลุ จุดได้เลยครับพลุจุดได้เลย
อ่าแต่เบิ่งก็จะจุดพลุครับพี่น้องครับพี่น้องครับมีหลวงพ่อหลวงปู่แขกนะครับกับหลวงปู่เฒ่านะครับพี่น้องครับ
เพราะหมดแล้วไม่เป็นไรเพราะเหรียญหมดแล้ว
อ่าตอนนี้นะครับเพิ่นก็สิเริ่ม อ่าทำการจุดพลุเปิดงานนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายโปสเตอร์นะครับ งานอ่าพุทธาภิเษกเหรียญนะครับหลวงปู่นะครับว่าละครบ อ่าแปดสิบปีนะครับ พี่น้องครับอ่า เดี๋ยวเราไปชมงานข้างในกันครับ ไปพี่น้องครับเดินชมบรรยากาศภายใน
การร่วมกันแสดงมุทิตาสักการะ
งานกันนะครับ
กับพระครูและวุฒิสาครธรรม แล้วก็ได้
มีร้านค้าร้านขายหลายนะครับพี่น้องครับ
ร่วม ส่งน้ำให้กับหลวงพ่อ แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
ของอยากของกินก็หลายครับพี่น้อง
นะเป็นเกียรติคุณ
อ่าอีกน้อยก็จะก็จุดพลุนะครับถ้าเบิ่งพลุนำกัน
นะครับ ที่นะครับ โรงทานและของพุทธศาสนา และเป็นวัดพี่เป็นวัดน้องไม่ทิ้งกันนะครับ
อ่า
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสนะครับ
ของคุณจะเป็นรถแห่นะครับ กับจอหนังนะครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นรถแห่นะครับ
เสียใจด้วยนะเรื่องเอลิ
คนก็มานั่งเล่นนั่งกินหลายอยู่นะครับ
ผมรู้พวกคุณสนิทกัน
ขอบคุณนะมาค่ะ
อ่า ชุดผู้เปิดงานแล้วครับพี่น้องครับ
แกไอ้น่าเกลียด
อย่าเข้าไปใกล้มัน
สวยงามครับพี่น้อง
จริงอย่างที่หมวดเขาว่า เราน่าจะฆ่าไอ้ผีนรกนี่ซะ
โอ้งามครับพี่น้องครับ
ถอยออกมาลูซี่
สวยครับ
เขากัดคุณหรือเปล่า
โอ้ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่
ยังดีนะเขาไม่ขย้ำคุณ หาน้ำมาประคบแผลที่หัวเอาพาเธอไปที่วอร์ดคนไข้
มากับฉัน
งานวัดบางปลานะครับ พี่น้องครับ
ถ้าวันไหน แกกลับมาตามรังควานฉันอีกแล้วก็
โอ้ งามครับพี่น้อง พี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าสิพาพี่น้องไปเที่ยวสถานที่ใดไปชมสถานที่ใดนะครับ พี่น้องครับ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ